สวัสดีครับทุกคน ผม Heart ครับ ผม Heart เองจำกันได้ไหม <laughs> วันนี้ผมก็จะมารีวิวผล control นะครับทุกคน ผลของทาฟากาดีวอเตอร์ลอนะครับในโลก Blox Fruits นะฮะทุกคน เป็นเวอร์ชันอัปเดตใหม่นะครับทุกคน ยี่กลางอาณาเขต พรมแดนไร้เขต เดี๋ยวไม่ใช่แล้วคนละเรื่อง พรมแดนไร้เขต โอ้เช็ดเค เอาเรื่อง <gasps> โอเคครับทุกคนดูเหมือนว่าจะมีการอัปเดตใหม่นะครับทุกคนอัปเดตอ่ามีการปรับเปลี่ยนผล control ใหม่นะครับทุกคนให้ดูเฟี้ยวและเท่ยิ่งขึ้นนะครับทุกคนนี่นี่ดูมีดาบมีมีดด้วยนะฮะทุกคนโอ้โหนี่มันหนึ่งในตัวละครจาก Solo Leveling นี่ว่าอะไรนะชื่อนะคิมคิมจองอึนลืมเว้ยเออช่างเถอะต้องขออภัยนะครับทุกคนที่หายไปเนิ่นนานครับเนื่องจากขี้เกียจใช่ครับขี้เกียจ <laughs> นี่ตัด อ้าวหุยฮึบนี่หุยหุยหุยโอ้โอ้สามารถตัดได้ประมาณหลายส่วนเลยนะครับทุกคนดูนี่หนึ่งสองสามสี่โอ้โห ห้าโอ้โห ลากมาได้นี่ลากมาได้ใช่ไหมเออลากได้เฮ้ยไม่ได้
มาดูรีวิวกันดีกว่าครับ
ผล control มี skill ทั้งหมดห้า skill นะครับทุกคน skill Z skill X skill C skill V แล้วก็ skill F นะครับอ่าประมาณนี้เลยและอีกอย่างนะครับทุกคนผล control สามารถโจมตีระยะใกล้ได้แล้วนะครับทุกคนโจมตีปกติอะดูดูนี่นี่นี่นะนี่ครับนี่คือมีดคู่นะครับทุกคนมีดคู่มีดคู่ของซองซองจินอูใช่ไหมซองจินอูฮึบฮึบอีอีอีโอ้เท่มากเลยนะครับทุกคนเฟี้ยวมากเลยอีอีอีเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทุกคนว่าพลังในการโจมตีเป็นอย่างไร หนึ่ง สอง สาม สี่โอ้โอ้ พลังในการโจมตีอยู่ประมาณห้าร้อยเลยนะครับทุกคนหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ครั้งเหรอหนึ่ง สอง สาม สี่ดูเหมือนว่ามันจะสามารถโจมตีได้สี่ครั้งนะครับทุกคนหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดู skill ของผล control กันนะครับทุกคนว่าเป็นอย่างไร skill แรกเลย skill Z กางอาณาเขต Domain Control กด skill Z เลยนะครับฮึบอี โอ้โหนี่ครับมันจะเป็นการกางอาณาเขตนะครับทุกคนและในอาณาเขตนี้เราสามารถที่จะทำอะไรก็ได้เลยนะครับทุกคนนี่นี่ให้ทุกคนดูที่ขวามือนะครับทุกคนตอนนี้ผมเป็นซองจิตอูแล้ว <laughs> อย่างเบียวเลยตอนนี้ผมเป็นโหมด dagger นะครับทุกคนแล้วก็จะมีหลอดสีม่วงๆเพิ่มเรื่อยๆนะครับทุกคนโหมด dagger คือโหมดที่เราสามารถที่จะโจมตีในรูปแบบของมีดคู่ได้นะครับทุกคนนี่มีดคู่แล้วก็สามารถที่จะตัดอ่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในอาณาเขตเราได้นะครับทุกคนกดค้างแล้วก็ลากนะฮะนี่อ้าวอะไรวะฮึบนี่อ้าวเนี่ยเนี่ยพอลากเสร็จปั๊บใช่ไหมทุกคนมันก็จะโดนตัดนะครับนี่ จะตัดกี่กี่อันกี่ชิ้นก็แล้วแต่เลยนี่แล้วก็ลากนะครับลากมาแล้วก็โจมตีศัตรูนะฮะ นี่อ้าวกดลากนี่แล้วก็ชี้ไปที่ศัตรูอุ้ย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 ไม่โอ้ยอะไรเนี่ยยุ่งยากจังเลย อ่าแล้วก็ลากปุ๊บ นี่ครับมันก็จะโจมตีใส่ศัตรูนะครับทุกคน กดอุ้ยพาแล้วก็ลากแล้วก็โจมตี นี่โอ้โหระเบิดปรมาณูเลยนะครับทุกคนมันจะมีอยู่สองโหมดนะครับทุกคนคือโหมด Dagger แล้วก็โหมด Fist วิธีการเปลี่ยนก็คือกด Z ครับ นี่ครับเมื่อกด Z ปั๊บมือเราก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมนะฮะทุกคนเป็นบล็อกเลยบล็อกไมค์ครับ วิธีการโจมตีของโหมด Fist จะต่างกับโหมด Dagger นะครับทุกคนดูนะให้เรากดที่พื้นนะครับนี่มันจะเป็นการสร้างบล็อกออกมานะครับทุกคนนี่นี่นี่แต่ว่าโหมดเนี้ยเราไม่สามารถที่จะตัดอย่างอื่นได้นะ ตัดไม่ได้ได้แค่กดปั๊บแล้วก็มันจะเป็นบล็อกออกมาแล้วก็วิธีการทำให้บล็อกใหญ่ขึ้นก็กดค้างนะฮะกดค้างที่พื้นเลยนี่ฮะมันก็ใหญ่แล้วก็ปล่อยอย่างนี้เลยแล้วก็วิธีการโจมตีก็ง่ายๆเลยฮะกดลากแล้วก็ชี้ตรงไหนก็ได้แล้วปล่อย เอ้ยระเบิดปรมาณูกดใหม่อ่ากดค้างแล้วก็ลากแล้วก็ปล่อย นี่ครับโอ้ยรุนแรงจริงเลยนี่คือโหมด Fist นะครับทุกคนโดยโหมด Fist กับโหมด Dagger จะต่างกันนะครับทุกคนเรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงเรามาดู skill X กันนะครับทุกคนว่าเป็นยังไง skill X กด skill X นะครับฮึบกด X ค้างเลยนี่นี่เอาละเอาแล้วเอาละท่าละตั้งท่าละชี้ไปที่ศัตรูแล้วปล่อย skill ใส่เลย ฮึบ โอ้ทุกคนครับอุ้ยดูเหมือนว่ามันจะเป็นการจับศัตรูไว้นะครับทุกคนแล้วก็มีมีสี่เหลี่ยมออกมาแล้วก็ทุ่มใส่ศัตรูเลยหรือเปล่าวะชี้ไปที่ศัตรูแล้วกด skill X ใส่เลยฮึบอุ้ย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  โอ้รุนแรงจังวะ
skill X สามารถโจมตีได้อีกแบบหนึ่งนะจ๊ะ
อ่าให้เราชี้ไปที่พื้นนะครับทุกคนให้เราชี้ที่พื้นครับแล้วกด skill X เลยดูนี่ครับทุกคนมันจะเป็นบล็อกออกมาโอ้แล้วก็ทุ่มลงพื้นนะฮะโคตรเท่เลยฮึบ อี ผมว่า skill X นี้เหมาะแก่การโจมตีแบบศัตรูโดยตรงมากกว่านะครับทุกคนฮึบนี่ ปุ้ง skill ต่อไป skill C Gamma Blade มาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงชี้ไปที่ศัตรูแล้วกด skill C ใส่เลยฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะทุกคนครับดูเหมือนว่ามันจะเป็นการยกก้อนหินออกมานะครับทุกคนยกบล็อกออกมาแล้วก็โจมตีใส่นะครับทุกคนกด skill C ค้างแล้วก็ชี้ไปที่ศัตรูแล้วกด skill C ใส่เออโอ้ดูเหมือนว่ามันจะเป็นการลากทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆเรามาโจมตีใส่นะครับทุกคนหรือเสกวะเอามาเอามาฮึบ โอ้โหหายเลยโดนทับตุยเลย skill อย่างเฟี้ยวเลยอย่า เดี๋ยวเรามาดู skill F กันนะครับทุกคนว่าเป็นยังไง skill F ชี้ไปที่ศัตรูแล้วกด skill F ใส่เลยฮึบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยแยกส่วนเลยเว้ยดูเหมือนว่ามันจะเป็นการพุ่งไปหาศัตรูแล้วก็ต่อยนะครับทุกคนแล้วก็ทำให้ศัตรูแยกส่วนเลยฮึบ อีโอ้โหแยกส่วนเลยโอเคครับทุกคนต่อไป skill V skill ulti เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอย่างไรให้เราอยู่ใกล้ๆศัตรูให้ทุกคนกด skill V ค้างเลยนะครับฮึบอีอีอุ้ยมีเครื่องหมายตกใจด้วยเว้ยชี้ไปที่ศัตรูชี้ไปที่ศัตรูแล้วปล่อย skill V ใส่เลยฮึบ อุ้ย โอ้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 ย อุ้ย โอ้เลือดครึ่งหลอดเลยโอ้โหเอาเรื่องจัดโอ้ทุกคนครับนี่คือการโจมตีของโหมด Fist นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูโหมด Dagger กันนะครับทุกคนกางอาณาเขตฮึบ อีกางอาณาเขตละจังหวะนี้มาแล้วมึง Solo Leveling กูมาแล้วซองจินอูนี่คือพลังและ skill ของโหมด Dagger นะครับทุกคนดูนะ Dagger สามารถโจมตีได้ด้วยการใช้มีดฮึบนี่ ผ่าได้ทุกสรรพสิ่งเลยแล้วก็ลากมาตรงนี้แล้วก็โจมตีลากผ่าแล้วก็ลากโจมตีผ่าแล้วก็ลากมาโจมตี <laughs> อะไรวะเนี่ยโจมตีอื้อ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 ศัตรูกระเด็นเลยเดี๋ยวเรามาดู skill X กันนะครับทุกคนว่าเป็นยังไงกด skill X ค้างเลยนะครับชี้ไปที่ศัตรูแล้วปล่อย skill X เลย อุ้ยอู้ โอ้ยอุ้ยดูเหมือนว่ามันจะเป็นการพุ่งไปหาศัตรูแล้วก็ฟันนะครับทุกคนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ฮึบอีอุ้ย อุ้ยอะไรวะดูไม่ทันฮึบนี่อุ้ย โอ้ตายเลยเว้ย skill ต่อไป skill C เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงกด skill C ค้างนะครับฮึบเอาแล้วตั้งท่าตั้งท่าแล้วชี้ไปที่ศัตรูแล้วปล่อย skill C ใส่เลยฮึบ เฮ้ยอ้าวเฮ้ยทุกคนครับดูเหมือนว่าไอ้ข้างบ้านเราจะโดนฟันด้วยนะครับทุกคนเนี่ยโดนฟันขาดเลยไม่ต้องกดค้างก็ได้นะทุกคนดูนะกด skill C แล้วก็ปล่อยนี่ โอ้โหบ้านบ้านฉีกขาดเลยกด skill C ใส่นะครับฮึบ อุ้ยหายเลยเว้ยกด skill C ใส่ โอ้โหตัวระเบิดเลยเมื่อกี้นี้แล้วเหมือนว่ามันจะมันจะมีการแยกส่วนด้วยนะ skill ต่อไป skill F มาดูกันว่าเป็นยังไงเอาโดนฟันเฉยเลยชี้ไปที่ศัตรูแล้วปล่อยเลยฮึบ skill ต่อไป skill V skill ulti เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงกด skill V ค้างนะครับฮึบเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วชี้ไปที่ศัตรูแล้วปล่อย skill V ใส่เลยฮึบ ฮึบ โอ้ทุกคนครับดูเหมือนว่ามันจะโดนทุกตัวเลยนะครับที่อยู่ในในอาณาเขตเรานะโดนทุกตัวเลย
แต่ว่าทุกท่านต้องสะสมพลังงานโหมด Dagger ให้เต็มก่อนนะครับ ถึงจะโจมตีอย่างนี้ได้
ทุกคนครับรู้ป่ะเวลาเราเวลาเรากด R เนี่ยเวลาเรากดตัว R เนี่ย warp เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนฮึบนี่ นี่โคตรเท่นะ มีเสาอากาศโผล่มาด้วยไม่ใช่เสาอากาศเป็นเสาใหญ่ๆไปเรื่อยเลยกด V ครั้งดินี่คือ skill ในการโจมตีของผล control นะครับทุกคนก่อนมันจะกางอาณาเขตดูนะกด skill X ใส่นะครับทุกคน อี อุ้ยอะไรวะกด X ฮึบอีพุ่งแล้วก็ต่อยแล้วก็อะไรวะ skill ต่อไป skill C มาดูดีกว่ากด skill C ใส่เลยนะครับฮึบ อุ้ย โอ้โหโดนฟันเลยดูเหมือนว่ามันจะเป็นการฟันศัตรูแบบระยะไกลนะครับทุกคนพอฟันเสร็จปั๊บใช่ไหมมันก็จะพุ่งมาหาเราเลยนะฮะและและเหมือนบ้านข้างๆก็จะโดนด้วยนะฮะกด skill C ใส่เลยนะครับฮึบ อุ้ยโอ้ยขาดเลยฟันแล้วก็พุ่งมาหาเรา นี่ครับทุกคนดูกงจักรสังหารนะฮะ skill ต่อไป skill F ดูกันว่าเป็นยังไงฮึบ พุ่งไปพุ่งไปหาศัตรูแล้วก็ต่อยนะฮะแล้วก็ทำให้ศัตรูแยกส่วนนะฮะนี่นี่ พุ่ง นี่ แยกส่วนตุยเลยนะฮะอีโอเคครับทุกคนการรีวิวผลปีศาจผล control ผลของทาฟักฟาฟักทาฟากาทาฟาก้าดีทาฟาก้าดีซองจินอูนะฮะทุกคนการรีวิวก็จบลงแค่นี้นะครับทุกคนถ้าหากผมรีวิวตกหล่นอะไรตรงไหนหรือผิดพลาดตรงไหนสามารถบอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะผมต้องขออภัยจริงๆโอเคครับทุกคนถ้าหากผิดพลาดตรงไหนก็บอกได้เลยนะฮะขอบคุณมากนะครับที่ดูจนจบนะฮะโอเคครับทุกคนบ๊ายบาย